เหมรู้จากปาลิต้าไหมฟาต้าอะไรเฮ้ยที่แ้โิงหรือว่าโฟหยัหวังโจเกอโจเกอร์โจเกเฮ้ยเกอร์หรือโจหมูะปากแห้งดูวช้ามึงอะเฮ้ยไอ้แมงรู้หวะฮะไม่รู้วะดูยูทูบดูยูทูบ มึงยืนแก่ไงี้ดีไรเฮียโอ้โหไปเด่นไปเด่นไปไปปากดีหรือย่ำหน้าแม่ไงปากเหม็นนี่สัตว์ไอ้สัตว์กูได้กินแต่เช้ากูไม่พูดสักคำวันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าไม่ต้องทาเพราะมาถึงที่วางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากแดกมาเลต้ากูยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้กูยิงทิ้งม่งแบบโยงพ่วงดงเลยนะไอ้ นั่นนนักเรียนเพลงฉอย <laughs>